สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Funova นะครับ และเราก็ อยู่กับคลิปเปิดกรุของมีราคานะครับ ระดับ SR HR UR นะครับ ในชุดจอมายาผ่ามิตินะครับ เรียกได้ว่า สองสาม ชุดล่าสุดนี้นะครับ ชื่อจำยากทุกอันนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเซตที่เอ่อชื่อยาวนะครับจำยากเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เนี่ยปู่เปิด Pre-Order แล้วนะครับ ใครก็สามารถเข้ามา Pre-Order กันได้นะครับ ทั้งในเพจนะครับ หรือใน Shopee นะครับ ตอนนี้คือเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค สินค้าชิ้นนี้นะครับ วางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ พฤษภานะครับ ก่อนอ่าเรียกว่าดี ก่อนงาน Thailand Championship นะครับ หนึ่ง วันนะครับ อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ไล่ไปที่ตัว pokemon กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตัว pokemon นะครับ มีทั้งหมด หก ตัวนะครับ ไม่ต่างจากชุดเจ้าแห่งกาลเวลานะครับ อ่า แต่ว่าชุดนี้นั้นนะครับ pokemon ในชุดนี้เนี่ย ค่อนข้างจะหนักไปทาง เอ่อ เกลือนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ใช่ค่อนข้างเยอะ เรียกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ทุกใบนะครับ ที่ญี่ปุ่นนี่ราคานี้หมดเลยนะครับ ก็คือ เอ่อ เรียกได้ว่าราคานี้หมดเลย ยกเว้นพาวเกียร์นะครับ ราคาจะขึ้นไปอยู่ที่ แปดร้อย นะครับ แต่คิดว่าบ้านเราก็น่าจะทรงๆประมาณนี้เช่นกันนะครับ บวกลบไม่เกิน สองร้อย นะครับ เพราะว่าพาวเกียร์เนี่ยถือว่าเป็น meta อันดับหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยมาแข่งกัน ร้อย คนเนี่ยจะมีพาวเกียร์ไปประมาณสัก สี่สิบ คนนะครับ เรียกได้ว่าใครๆก็เล่นพาวเกียร์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพาวเกียร์จะแพงเนี่ยมันก็ไม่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 น่าแปลกใจเลย ผมคิดว่าประเทศไทยเนี่ยถ้าพาวเกียร์เข้าเนี่ยยังไงทุกคนก็น่าจะเล่นพาวเกียร์เป็นหลักเพิ่มขึ้นมาเยอะแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่า ชุดนี้นะครับ ถึงแม้เราจะเกลือตัวอื่นนะครับ แต่ถ้าเราเปิดได้พาวเกียร์เนี่ยเราแทบจะรอดไปเกินครึ่งบล็อกแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับเอาละต่อมานะครับก็จะเป็น trainer support นะครับ เห็นอย่างนี้นะครับ อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ราคาที่ญี่ปุ่นเนี่ยน้องไข่อ่าน้องเขาชื่อไข่นะครับอ่าราคาที่ญี่ปุ่นเนี่ยตัว เอส อาร์ เนี่ยอยู่ที่ หกพันแปดร้อย บาทนะครับ เอาจริงๆเนี่ยจากใจเลยนะครับ หลังจากที่ดูแบบว่าหลายๆครั้งนะครับ ที่เป็น character หญิงราคาแพงแบบ สุดๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็พอมาถึงไทยจริงๆเนี่ยราคามันจะไม่เท่านี้หรอก เออราคาเนี่ยผมคิดว่าน้องไข่เนี่ยน่าจะอยู่ราวๆพันต้นๆถึงประมาณพันกลางๆนะครับ คิดว่าเปิดได้ก็คุ้มค่าบล็อกแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อไม่ต้องห่วงว่ามันจะได้ถึง หกพันแปดร้อย นะฮะดูจะเวอร์วังไปนิดนึง แต่ก็ราคาสูงแน่นอนนะครับ เพราะว่าใบนี้นะครับติด meta ด้วยนะครับ เพราะว่าความสามารถของน้องคือหา pokemon น้ำและ item ใน item หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะเออในสำรับอย่างละหนึ่งใบนะครับ เอาขึ้นมือนะครับ ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะเออประมาณนี้นะครับ ส่วนสองใบที่เหลือเนี่ยไอตัว น้องผิวสีเนี่ย ถือว่าใช้ได้อยู่นะ มันจะบวกพลังโจมตีให้ธาตุหมัดนะครับ สามสิบ นะครับ คืองงมากๆเลยนะว่า ทำไมไอ้ตัวเนี้ยไม่ไปอยู่บล็อกนู้นนะครับ เพราะว่าบล็อกนู้นมีไคลิกี้นะครับ แล้วก็ มาอยู่บล็อกนี้แทนก็คือมันเหมือนสลับสลับกันอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับ ก็อยู่ที่ สองร้อย นะครับ ส่วนไอ้ด้านขวานี่คือผมจำไม่ได้เลยน้องแว่นเนี่ย ก็แต่เห็นราคาที่ญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่ก็คือแน่นอนแล้ว ก็คือหนุ่มน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เพราะนั้นฉายาใหม่ได้บรรจุลงไปในตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เทรนเนอร์ก็ลุ้นๆเอานะครับ เรียกว่าถ้าเปิดเจอเทรนเนอร์ เอส อาร์ เมื่อไหร่เนี่ยก็นั่งลุ้นเลยนะครับ ว่าจะออกน้องไคไหม ถ้าออกน้องไคเนี่ยก็สบายแล้วนะครับ ก็ถือว่าคุ้มบล็อกแน่นอนนะครับ ที่เหลือฟรีนะครับ ประมาณนี้ เอาละต่อมานะครับก็จะอยู่ในเซตของตัว pokemon ที่เป็นลุงนะครับ ซึ่งราคามันก็ดูแปลกๆนะ เออผมไปนั่งไล่ดูตัวเพาเกียร์ลุงกับไม่ได้แพงมากนะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย นะครับ ก็ถือว่าราคาสูงแหละ เออ แต่ว่าผมก็ไม่คิดว่ามันจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ ตอนแรกคิดว่ามันจะสูงกว่านี้ เพราะว่าเรียกว่าอะไรดี มันเป็น deck แบบ meta อันดับหนึ่งอ่ะ มันก็น่าจะสูงพอสมควรนะครับ ส่วนอีกสองตัวที่เหลือเนี่ย ผมมองว่า เออค่อนข้างจะเฉยๆนะ ตัวฮิตทานเนี่ยตี หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ แต่ว่ามันฮิวได้ทุก turn มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ส่วนไอตัวสไตล์ใหม่นะครับ มันตี หนึ่งร้อยยี่สิบ ใส่สองจี้ตี หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ตี pokemon V อีกหนึ่งตัวที่อยู่บน bench นะครับ อีก หกสิบ นะครับ ซึ่งก็มองดูแล้วว่าในยุคนี้นะครับ ไม่น่าจะแรงเท่าไหร่นะครับ ถึงแม้เราจะใช้ไอ้ใบเมื่อกี้นะครับ บวก damage อีก สามสิบ เนี่ย มันก็ตีได้แค่ หนึ่งร้อยห้า นะครับ ซึ่งก็อ่ะอาจจะต้องใส่เข็มขัดเพื่อตี หนึ่งร้อยแปด สองฮิตอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ ก็ยังดูแล้วก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์อะไรนะครับสำหรับสไตล์ใหม่นะครับ เอาละต่อมานะครับก็จะเป็นของทองและก็จะเป็น ยู อาร์ นะครับ ซึ่ง ยู อาร์ อันนี้เนี่ยไม่ได้ต่างจากบล็อกเจ้าแห่งกาลเวลาเลย ดูดีทุกใบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพาเกียร์ปราสาทอาเซอุสนะครับ แล้วก็เทอร์โบเอเนจีทองนะครับ เปิดมาอันไหนก็มีกรีดทั้งนั้นนะครับ อันเนี้ยผมมองว่าราคาในบ้านเราเนี่ยอาจจะ up สูงขึ้นไปกว่านี้อีกนะครับ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยของที่ได้เล่นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วราคาจะสูงเพาเกียร์เนี่ยผมเชื่อว่าแย่งกันเล่น อีพันแปดเนี่ยบางทีอาจจะขึ้นไปถึง สองพันห้าร้อย นะครับ ส่วนไอ้วิหารอาเซอุสเนี่ยที่เปลี่ยนจากจี้ทำไอ้จี้พิเศษเนี่ยให้กลายเป็นลูกใสหนึ่งลูกเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเอามาแก้ meta อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ราคาพันหนึ่งเนี่ยอาจจะถูกไป ปู่ว่ามันน่าจะต้องขึ้นไปอีกนะครับ อาจจะมีแตะขอบพันห้า ส่วนสุดท้ายนะครับ Turbo Energy นะครับ ทองเนี่ยเรียกได้ว่า อื ใช้อันนี้มันเป็นชุดของต้นปีเนี่ยมันจะอยู่กับเราไปอีกประมาณถึงสามปีนะครับแต่ว่าต้องเข้าใจก่อนนะครับน้องๆว่าปีหน้าเนี่ยมันก็จะเป็น Gen เก้านะครับก็จะมีอาจจะไม่ได้มี pokemon V แล้วแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ไอจี้เทอร์โบอันเนี้ยมันจะติดได้ทุกตัวอยู่แล้วนะครับแต่ว่า damage จะลดลงยี่สิบเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะอยู่กับเราไปอีก สามปีเต็มๆนะครับเพราะฉะนั้นปู่มองว่าราคา หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยอาจจะสูงกว่านี้นะครับอาจจะได้ถึง สองพัน สองพันห้าร้อย นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเรียกว่าชุดนี้นะครับถ้าออกของทองนะครับยังไงก็คุ้มนะครับประมาณนี้เลยคิดว่าน่าจะคุ้มนะครับทั้งหมดนี้นะครับและสุดท้ายนะครับยังไม่จบนะครับนั่นก็คือ Alternate Art นะครับซึ่ง Alternate Art ชุดนี้นะครับจะมีสามใบนะครับก็จะมี Manula นะครับ Spear แล้วก็ Palkia นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับราคาเนี่ยมันก็จะทรงๆอยู่หกร้อย หกร้อยแล้วก็ Palkia อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับซึ่ง Palkia ใบเนี้ยใบจริงเนี่ยสวยมากนะไม่ต่างจากเดียนก้าเลยอยากบอกว่าถ้าใครเก็บทั้งสามใบนะอาเซอุสเดียนก้าเพาเกียนะครับในรูป Alternate Art เนี่ยบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับก็คือแบบเออมันสมราคาที่มันควรจะ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับและยิ่งวางเรียงกันสามตัวนะผมเชื่อว่ามันต้องแบบสวยงามมากนะครับประมาณนี้นะโอเคสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็จบลงตรงนี้นะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ Pre-Order นะครับสามารถทักเข้ามาที่เพจได้เลยนะครับแล้วก็หรือจะกดผ่าน Shopee ก็ได้นะครับเป็นแบบเก็บเงินปลายทางก็ทำได้เช่นกันนะครับแล้วก็ ปิด pre นะครับวันที่สิบเจ็ดนี้แล้วนะครับก็เหลืออีกหลังจากที่ลงคลิปนี้ไปเนี่ยก็เหลือเวลาอีก สี่ห้า วันนะครับก็จะปิด pre แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใครที่ยังไม่ได้ pre นะครับก็รีบ pre นะนะครับเพราะว่าชุดนี้เนี่ยก็น่าเปิดจริงๆนะครับมีของให้ทั้งสะสมทั้งการ์ดเล่นที่จะเป็นของจำนวนมากนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็จะมีอธิบายอีกนะครับว่าเฮ้ยทั้งสองบล็อกเนี้ยมันมีของอะไรที่ต้องเอาไปใช้เล่นกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยปู่ก็ขอจบคลิปลงตรงนี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันครับ สวัสดีครับ